เมื่อไหร่ถึงจะรวยถ้าขายของแบบนี้ใน TikTok Shop คลิปนี้ฝากถึงคุณที่เปิดร้านใน TikTok Shop ด้วยนะครับ ถ้าคุณอยากขายดี คุณต้องเข้าใจ TikTok Commerce ใครอยากขายดีต้องฟังให้จบนะครับ คือคุณต้องให้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ระหว่าง 10-50% ยิ่งเยอะยิ่งมีคนมาช่วยขาย คุณอาจจะบอกว่าแค่นี้ก็ไม่เหลือกำไรแล้ว นั่นแสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจเรื่อง TikTok Commerce ที่กำลังเข้ามานี้ ระหว่างกำไรน้อยแต่ขายได้จำนวนมาก กับไม่มีคนช่วยขายและขายไม่ออกเลย คุณเลือกอันไหนครับ ผมเชื่อว่าคุณมีวิธีนะฮะ คุณต้องเข้าใจว่า TikTok Commerce ไม่เหมือนใน Shopee Lazada นะครับ ใน TikTok ลูกค้ามาซื้อของด้วยอารมณ์ แล้วใครกระตุ้นอารมณ์ของพวกเขาล่ะ มันขึ้นอยู่กับ KOL หรือไม่ก็ Influencer คนนั้นนะครับ คุณต้องแบ่งเงินให้เขาครับ เขาจะได้ขายสินค้าของคุณเต็มที่ไงครับจำไว้เลยขั้นต่ำค่าคอม 10% นะฮะที่ต้องแบ่งออกไป จะสูงได้เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับสินค้าของคุณ บางสินค้าให้ค่าคอมได้สูงถึง 50% ด้วยซ้ำนะฮะอย่ารวยต้องแบ่งเงินให้เป็น บางร้านให้ 5% บางร้านให้ไม่ถึงด้วยซ้ำให้แค่ 1% อย่างเงี้ยเชื่อผมไม่มีใครเอาสินค้าของคุณไปขายแน่นอน ถ้าคุณมั่นใจว่าสินค้าของคุณมีนั้น คุณเป็นเจ้าเดียวในโลกและขายดีมาก ก็อาจจะมีคนช่วยคุณขายก็คงจะขายได้นะครับ แต่จงจำไว้ว่า คุณที่จะมาเพิ่มสินค้าของคุณไปในตะกร้า ไปในคลิปสั้น ไปในการไลฟ์สดของเขานั้น เขามีทางเลือกมากกว่านะครับ คือคุณรู้ไหมว่า TikTok ในจีนและในต่างประเทศเนี่ยเขาให้ค่าคอมไม่ต่ำกว่า 10% นะครับยิ่งเยอะยิ่งมีคนช่วยเขาขาย ก็รวยกันใหญ่เลยนะครับ ใครๆก็เลือกสินค้าที่มีค่าคอมเยอะทั้งนั้นแหละครับ และฝากถึงคนที่จะนำสินค้ามาวางขายในช่องของตัวเองด้วยนะฮะพยายามหาค่าคอมมิชชั่นเยอะๆ และสินค้าดีๆ มาใส่ในช่องของคุณนะฮะผมเชื่อคุณจะรวยได้ด้วย TikTok เลยนะครับกดติดตามผม Alibàba จะสอนคุณสร้างธุรกิจด้วยความเสี่ยงต่ำนะครับ